สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูแตงโมที่ทุ่งนานะทุกคน หลังทำนาเสร็จ นี่ ลูกประมาณนี้ อันนี้พ่อกับแม่แกมาปลูกเอาไว้นะ แกมาขุดปลูก ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรเหมือนกัน อ๋อ อันนี้ไม่มีลูก อ๋อ นี่ไง โอ้โห ลูกโคตรเล็กเลย ลูกเหี่ยวอ่ะ ไม่ได้รดน้ำนะทุกคน ลูกมันก็ประมาณเนี้ย มันไม่ค่อยโต นี่ อันนี้ใช้วิธีการขุด ขุดเป็นหลุมแล้วก็เอาขี้วัวมาใส่ แล้วคุเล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  แล้วลงเม็ดเลยนะทุกคน ช่วงเช้าเช้าใบมันก็จะสดชื่นหน่อย พอสายๆปั๊บ ใบเขาก็จะเหี่ยวนะ อันนี้ไม่ค่อยมี อันนี้ยังไม่มีลูกเลยนี่ ทำไมบางอันทำไมลูกมันจนใหญ่แล้ววะ เนี่ย อันเนี้ยลูกใหญ่ เนี่ยนี่ อันนี้ลูกใหญ่ แต่เห็นแม่แกบอกว่ามันมีนกมาจิกด้วยนะ ไม่รู้ว่าลูกไหนนกมาจิกอ่ะ ลูกเล็กๆก็มี ปลูกแค่กี่แถวเนี่ย ถึงห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถว เออ ปลูกแค่ห้าแถว ทางโน้นไม่มี อันนี้ยังไม่มีผลเลยนะ เพิ่งดอก น่าจะยังเพิ่งปลูกอะทุกคน โอ้ บางอันมัน มันไม่งอกเลยนะ เหมือนอันเนี้ยไม่งอกเลย นี่ อันนี้ก็ไม่งอก อืม ไม่มีน้ำใส่ให้เขาด้วยนะ